เทศบาลนครแม่สอดจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ชุมชนร่วมใจค่ะ
ณ ที่วัดอรัญญเขตชุมชนร่วมใจเขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุล พร้อมนายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด สมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าฝ่ายกองงาน ผู้อำนวยการทุกกองฝ่ายคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี นำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอดทุกกองฝ่าย จัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ได้ลงพื้นที่ชุมชนร่วมใจโดยนายนิพนธ์ปัญญากาวิน ประธานชุมชนร่วมใจ พร้อมคณะกรรมการชุมชนและชาวชุมชนร่วมใจ ได้ให้การต้อนรับ พร้อมเข้ารับฟังข้อมูลรับบริการจากทุกฝ่ายกองงาน เทศบาลนครแม่สอด การบริการซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าจากคณะครูและนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความเป็นกันเอง การจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อรับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการขั้นพื้นฐานที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพื่ออำนวยความสะดวกในการมารับบริการด้านต่างๆแก่ประชาชน เพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ด้านต่างๆแก่ประชาชน ในการติดต่อราชการได้อย่างถูกต้อง และเพื่อร่วมมือกับชุมชนในการวางแผนพัฒนาของชุมชน ในเขตเทศบาล สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชนกับหน่วยงาน เทศบาลนครแม่สอด ภายในการออกหน่วยจะมีกิจการที่บริการแก่ประชาชนและในวันนี้ ทางเทศบาลนครแม่สอดได้มอบเกียรติบัตรพร้อมของที่ระลึกขอบคุณให้แก่วิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ที่ออกหน่วยให้บริการประชาชนพร้อมเทศบาลนครแม่สอด ตลอดมาทั้ง ยี่สิบ ชุมชน